แจ้งเตือนพบการลุกจ้า บนดวงอาทิตย์ ในระดับ X หนึ่งจุดสอง วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนๆที่รัก ดวงอาทิตย์ของเราได้ตื่นจากการหลับไหลในวันนี้ พร้อมปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลออกมาในรูปแบบ ของการลุกจ้าระดับ X หนึ่งจุดสอง จากภาพที่ได้รับมา ดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกี่ยวข้องกับการปลดปล่อย มวลสารโคโรนา ซี เอ็ม อี ที่มีนัยสำคัญ แต่อย่างไรก็ตาม บริเวณดังกล่าวบนดวงอาทิตย์ได้มีความเคลื่อนไหวอย่างมากในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยการลุกจ้าระดับ M หลายครั้งก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น รังสีจากการลุกจ้าทำให้ชั้นบรรยากาศของโลกแตกตัวเป็นไอออน ก่อให้เกิดการขาดหายของสัญญาณวิทยุคลื่นสั้นเหนือประเทศออสเตรเลีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และญี่ปุ่น สำหรับผู้ที่ไวต่อพลังงาน อาจกำลังพบกับอาการทางร่างกายบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ การระเบิดของพลังงานแสงอาทิตย์และรังสี X ที่รุนแรงเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อระบบประสาทของเราเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนเพลีย สับสน มึนงง ปวดศีรษะ ร่างกายตึงเครียด และความรู้สึกอื่นๆ ได้โปรดพักผ่อน และดื่มน้ำให้เพียงพอ ความไวต่อการลุกจ้าบนดวงอาทิตย์นั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เมื่อเราเพิ่มความถี่ของเราเองและขจัดสิ่งกีดขวางเก่าๆที่อยู่ในสนามพลังงานของเรา เราก็สามารถเชื่อมต่อกับแสงสว่างได้มากขึ้น ในขณะเดียวกัน ความไวโดยรวมของเราต่อสิ่งกระตุ้นด้านพลังงานเหล่านั้น ซึ่งสามารถกระตุ้นการทำงานที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในกระบวนการวิวัฒนาการของเราก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน กระบวนการนี้ค่อนข้างเป็นส่วนตัวและไม่เหมือนใครสำหรับเราแต่ละคน ลักษณะทางไฟฟ้าและความเป็นชายของรหัสแสงอาทิตย์ มีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นการก้าวกระโดดทางควอนตัม ของขั้นตอนวิวัฒนาการขนาดเล็กภายในตัวเรา คุณอาจต้องการฟัง Grounding Activation ที่มีให้ใช้งานฟรีในระดับของ มิติที่สามและมิติที่ห้า Activation Library หากคุณต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมในการเชื่อมโยงพลังงานของคุณ และค้นหาความสมดุลทางอารมณ์และร่างกายภายใน ที่มั่นคงยิ่งขึ้นในเวลานี้ การเปิดใช้งานนี้มีประโยชน์มากที่สุดในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ความท้าทายส่วนบุคคล ประสบกับการล้างพลังงานและช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตโดยทั่วไป มันจะเชื่อมโยงคุณทางพลังงานกับแกนกลางของโลกของเรา และกระตุ้นความรู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลาย และสมดุลภายใน นอกจากนี้ คุณยังสามารถทำงานร่วมกับการเปิดใช้งาน สนับสนุนความสมบูรณ์ทางกายภาพ และการส่งสัญญาณระบบประสาทเกินพิกัด หรือการฟื้นฟูเซลล์รายวันตลอดเวลา ของห้องสมุดเพื่อการผ่อนคลายที่ลึกซึ้งขึ้น และความสมดุลทางกายภาพ เราอาจคาดหวังการลุกจ้าระดับ X เพิ่มเติมจากบริเวณใหม่ที่ Active นี้บนดวงอาทิตย์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สัปดาห์ที่ควรจะค่อนข้างเงียบ พูดในเชิงพลังสร้างสรรค์ อาจจะกลายเป็นสัปดาห์แห่งการเปลี่ยนแปลงและการล้างครั้งใหญ่ ของจิตสำนึกของมนุษย์โดยรวมกำลังได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สุริยะที่รุนแรงเหล่านี้ ดังที่เราได้เห็นจากเหตุการณ์โลกเมื่อเร็วๆนี้ เรากำลังก้าวผ่านปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของแต่ละบุคคล และส่วนรวมที่รุนแรงมาก ไฟแห่งปีมังกร สองพันยี่สิบสี่ นี้อยู่ที่นี่แล้ว ขึ้นอยู่กับเราแต่ละคน ที่จะตัดสินใจว่าเราจะสั่นพ้องกับคุณลักษณะ ทางการเล่นแร่แปรธาตุของมันอย่างไร คอยติดตามข่าวสารเพิ่มเติมในขณะที่เราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นี้ อยู่ในศูนย์กลางของหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ และอย่าลืมหายใจเข้าลึกๆ การเดินทางของเรา ยังคงดำเนินต่อไป ขอให้มีสัปดาห์ที่ดี ด้วยรักมากมาย เราคือหนึ่งเดียว ดิเอโก อี เบอร์แมน JIT Oneness แปลและเรียบเรียง